เป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้ว ผืนน้ำนี้ถูกค้นพบโดยนักเดินเรือชาวตะวันตก ภายใต้ท้องทะเลอันไพศาล มีร่องรอยของนักเดินทางต่างยุคต่างสมัย ที่นี่คือศูนย์รวมแห่งสายใยชีวิต ที่ผูกพันกันด้วยสายน้ำ และท้องทะเลแห่งเดียวกันนี้ ก็ยังเป็นขุมพลังอันมหาศาลของประเทศ เป็นอาณาเขตอันงดงามของแผ่นดิน ไกลออกไปจากชายฝั่งของจังหวัดสงขลา กลางท้องทะเลของอ่าวไทย แท่นผลิตก๊าซธรรมชาติซึ่งประกอบด้วยหลุมผลิตก๊าซนับร้อยๆหลุม เครื่องจักรกำลังทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อนำก๊าซธรรมชาติกว่า 500 ล้านลูกบาศก์ฟุตขึ้นมาในแต่ละวัน แต่เมื่อย้อนอดีตกลับไปหลายสิบล้านปีก่อน ในขณะที่อ่าวไทยยังคงเป็นแผ่นดินส่วนหนึ่งของทวีปเอเชีย แผ่นดินส่วนนี้ประกอบขึ้นด้วยภูเขา ที่ราบ และหนองบึง ซึ่งถูกปกคลุมด้วยแมกไม้นานาชนิด ตามแอ่งน้ำน้อยใหญ่ในบริเวณนี้ จึงกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิด เพราะอุดมไปด้วยพืชน้ำและสาหร่ายขนาดเล็ก สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้เจริญเติบโตและล้มตายไปตามวัฏจักรของมัน ซากพืชและสัตว์ต่างก็ทับถมกันและจมลงสู่ใต้พิภพเป็นเวลานาน ภายใต้พื้นโลกซากที่ไร้ชีวิตเหล่านี้จะถูกย่อยสลายโดยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจำพวกแบคทีเรีย ที่เจริญอยู่ได้แม้ในสภาพที่ไม่มีออกซิเจนเลย และเมื่อผนวกกับความร้อนใต้พิภพด้วยแล้ว ทำให้ซากพืชและสัตว์แปรสภาพไปเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่รู้จักกันในนามของปิโตรเลียม แม้ในกาลต่อมาพื้นโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงและทะเลก็หนุนเข้ามาท่วมแผ่นดินส่วนของอ่าวไทยแล้ว ปิโตรเลียมก็ยังคงนอนสงบนิ่งอยู่ใต้พื้นท้องทะเลนี้เอง นับตั้งแต่เกิดวิกฤตการน้ำมันของโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2522 เป็นต้นมา ก็ทำให้เกิดความตื่นกลัวทางด้านพลังงานขึ้น ทุกประเทศพยายามเสาะแสวงหาแหล่งพลังงานของตนเพื่อทดแทนการนำเข้าน้ำมันจากกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันเป็นสินค้าออกหรือโอเปก ในช่วงเวลานั้นเองประเทศไทยก็ค้นพบแหล่งพลังงานอย่างอื่นเช่นพลังงานความร้อนใต้พิภพ แต่แหล่งพลังงานที่กลายเป็นจุดกำเนิดของความโชติช่วงชัชวาลของประเทศ ก็คือปิโตรเลียมกลางทะเล เพียงเวลา 5 ปีในการสำรวจโดยบริษัทยูเนียนออยล์หรือในเวลาต่อมาเป็นที่รู้จักกันในนามของบริษัทยูโนแคลไทยแลนด์จำกัด ก็พบแหล่งก๊าซธรรมชาติที่มีปริมาณในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2516 และได้รับการตั้งชื่อในภายหลังว่าเอราวัณ หลังจากนั้นก็พบแหล่งก๊าซในสัมปทานแปลงอื่นๆด้วย เช่นแหล่งบรรพต สตูล ปลาทอง และกระพง อ่าวไทยของเราจึงไม่เพียงแต่จะเป็นแหล่งกำเนิดของทรัพยากรประมงเท่านั้น แต่ยังเป็นขุมพลังอันมหาศาลของประเทศ อันเป็นพื้นฐานของการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทย เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดถูกระดมเข้ามากลางทะเลเพื่อสร้างอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติขึ้นในอ่าวไทย แท่นผลิตก๊าซกว่า 40 แท่นตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเล เพื่อนำปิโตรเลียมซึ่งก็คือก๊าซธรรมชาติขึ้นมาจากใต้ท้องทะเลส่งต่อไปยังแท่นผลิตกลาง ที่นี่ก๊าซธรรมชาติจะถูกนำไปผ่านขั้นตอนต่างๆในขบวนการผลิต เพื่อแยกเอาก๊าซและน้ำออกจากกัน ก่อนที่จะนำส่งไปขายให้การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยต่อไป แท่นผลิตต่างๆเหล่านี้กระจายอยู่ตามแหล่งก๊าซ 5 แหล่งที่กลายเป็นเครือข่ายที่กว้างขวางกลางอ่าวไทย ท่อส่งก๊าซซึ่งมีความยาวถึง 425 กิโลเมตร ทำหน้าที่นำก๊าซจากแหล่งผลิตต่างๆในอ่าวไทยมาขึ้นฝั่งที่โรงแยกก๊าซมาบตาพุดในจังหวัดระยอง ณ ที่นี้ ก๊าซธรรมชาติที่ประกอบด้วยวัตถุดิบที่มีค่าทางอุตสาหกรรมปิโตรเคมี จะผ่านกระบวนการแยกองค์ประกอบที่ต้องการเพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ และที่สำคัญคือนำไปใช้เป็นพลังงานทดแทนการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศได้ถึง 27% ขณะนี้กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้กว่าครึ่งหนึ่งใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยเป็นเชื้อเพลิง อิสรภาพทางพลังงานของไทยเกิดขึ้นได้ด้วยความมุ่งมั่นทำงานของกลุ่มคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กลางท้องทะเล ห่างจากครอบครัวกว่า 200 กิโลเมตร พวกเขาต้องจากลูกเมียและครอบครัวที่อบอุ่นเพื่อใช้ชีวิตอยู่บนแท่นผลิตกลางทะเล ทำหน้าที่ดูแลอุปกรณ์ที่ควบคุมการทำงานด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งหมด บนแท่นผลิตเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งจากกรมทรัพยากรธรณีการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยและบริษัทยูโนแคลไทยแลนด์ ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเพื่อผลิตก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ เพราะว่าการผลิตก๊าซจะต้องดำเนินไปตลอด 24 ชั่วโมง พนักงานบนแท่นผลิตจึงต้องผลัดเวรกันทำงานผลัดละ 12 ชั่วโมง พวกเขาสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่า อุปกรณ์ทุกชิ้นที่อยู่เบื้องหน้ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะหากเกิดความผิดพลาดขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็อาจหมายถึงความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินที่ประมาณค่าไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นเวลาพักผ่อนหรือออกเวร แต่หากเกิดปัญหาขึ้น พวกเขาก็ต้องพร้อมที่จะกลับมาช่วยกันแก้ไข ชีวิตบนแท่นผลิตกลางทะเล จึงเป็นชีวิตที่ต้องตื่นตัวอยู่เสมอ การทำงานกลางทะเลที่ต้องแบกภาระความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงเช่นนี้ จึงเป็นแรงกดดันต่อพนักงานบนแท่นผลิตอยู่มิใช่น้อย ในช่วงเวลาหยุดพักงานอย่างนี้ ภายในห้องอาหารที่อยู่บนแท่นที่อยู่อาศัย จะมีอาหารนานาชนิด ทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่ง ที่ปรุงแต่งด้วยพ่อครัวฝีมือดี เพื่อบริการแก่พนักงานทุกคน แต่สำหรับผู้ที่มีภารกิจต้องไปทำงานบนแท่นผลิตก๊าซซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป พวกเขาจำเป็นจะต้องนำอาหารติดตัวไปด้วย ที่อยู่ใกล้ก็เดินทางด้วยเรือซึ่งเป็นพาหนะที่สำคัญของคนบนแท่น เพราะนอกจากจะใช้เดินทางไปยังแท่นต่างๆแล้ว ยังใช้ขนส่งสิ่งของได้ทีละมากๆ แต่หากแท่นผลิตใดอยู่ห่างไกลออกไป และมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ พวกเขาก็อาจจะเดินทางไปทำงานด้วยพาหนะชนิดนี้ เพราะมีความรวดเร็วกว่า นอกจากช่วงเวลาการทำงานปกติแล้ว พนักงานทุกคนจะต้องฝึกฝนทบทวนขั้นตอนของระบบความปลอดภัย และการเอาตัวรอดหากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นการพลัดตกน้ำ การเกิดไฟไหม้ หรือภัยธรรมชาติที่ทำให้ต้องสละแท่น เสียงสัญญาณแต่ละชนิดจะบอกให้พนักงานทุกคนรู้ว่าเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นบนแท่น ทุกคนจะต้องเตรียมพร้อม และหากจะต้องมีการสละแท่นเกิดขึ้น อาหาร ยารักษาโรค จะถูกนำไปไว้ในเรือหนีภัยไฟเบอร์ที่อยู่ตามจุดต่างๆของแท่น และมันก็พร้อมที่จะนำทุกชีวิตในเรือแล่นฝ่าเกลียวคลื่นออกไปในท้องทะเล แม้ว่าจะมีระบบความปลอดภัยที่ดี และบนแท่นจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ตลอดเวลา แต่ชีวิตที่อยู่กลางท้องทะเลเช่นนี้ ก็หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคลื่นลมที่ปั่นป่วนกลางทะเลไม่ได้
ผมกลัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เรื่อง พายุ ผมมีความรู้สึกขนาดคลื่นขนาดปานกลางนะไม่ใหญ่ แพลตฟอร์มเริ่มแกว่งแล้ว คือว่าการที่ว่าเราไปเจอมรสุมเนี่ยเท่ากับว่าเราผจญภัยอยู่อย่างนะ การกระโดดลงเรือหรือการขึ้นจากเรือ อันตรายมากครับ พวกผมเนี่ยทำกัน 12 ชั่วโมง ก็ต้องมี pressure บ้าง จากเจ้านายบ้าง จากเพื่อนร่วมงานบ้าง คือเราก็ relax ไปเรื่อย สำหรับผมนะ ผมเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่พะวักพะวงเรื่องครอบครัวเราก็ทำงานได้ดี ทีนี้ตอนนี้ บริษัทก็ให้สวัสดิการเราอย่างนึงสวัสดิการเกี่ยวกับการโทรศัพท์อะไรพวกนี้หลังจาก สองทุ่มครึ่งนี่เราสามารถติดต่อทางบ้านได้คนละ10 นาทีฮะ ผมว่าดีฮะ
ในช่วงเวลาเลิกงานจึงมีกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด หลายคนพอใจที่จะออกกำลังกายให้ได้เหงื่อจากการเล่นฟุตบอลหรือวิ่งออกกำลังกายบนดาดฟ้า บ้างก็เล่นกีฬาในร่ม และหลายคนก็พอใจที่จะได้ดูวิดีโอที่มีอยู่มากมาย
ทีหลังน้องอคิดถึงบ้านอโทรมาบ้านเลยลุงนะ
แต่สำหรับผู้ที่มีครอบครัว
ถึงน้องอ
พวกเขาก็จะพากันมาเข้าคิว
โทรมา
เพื่อจะได้มีโอกาสติดต่อกลับไปยังบ้านของตน
น้องจะเอาอะไรมั่งอ่ะป้าขึ้นมานี่ป้าจะไปซื้อให้ เอาทุเรียน <laughs> น้องจะกินทุเรียน เออป้าซื้อให้สักเข่งน้องกินให้หมดนะ
แม้ว่าจะอยู่กลางท้องทะเล แต่พวกเขาก็ไม่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเสียเลยทีเดียว ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่การสื่อสารแห่งประเทศไทยมาติดตั้งไว้ให้ ทำให้การติดต่อระหว่างผู้ปฏิบัติงานกลางทะเลและสำนักงานบนบกเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเป็นเสมือนสายใยที่เชื่อมโยงพนักงานทุกคนไว้กับครอบครัวของพวกเขาด้วย
No sign do it. That's right, that's right. Welcome.
และสิ่งนี้คือแรงใจที่จะทำให้พวกเขาสามารถทำงานในหน้าที่ที่ต้องใช้ความรับผิดชอบอย่างสูงบนแท่นผลิตนี้ได้ ถึงแม้ว่าปิโตรเลียมในรูปของก๊าซธรรมชาติที่ผลิตจากแท่นเหล่านี้ จะมีปริมาณมากเพียงพอในระดับหนึ่งแล้ว แต่งานสำรวจหาแหล่งก๊าซธรรมชาติใหม่ๆยังคงดำเนินต่อไป กลางทะเลที่ไม่ไกลไปจากแท่นผลิตก๊าซ งานขุดเจาะก็กำลังดำเนินอยู่ ท่อเหล็กยาวนับเป็นกิโลเมตรถูกหย่อนลงไปใต้ทะเลเพื่อขุดเจาะหาแหล่งก๊าซใต้แผ่นดินของอ่าวไทยอีกครั้งหนึ่ง เพราะเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและประสบการณ์ พนักงานและผู้เชี่ยวชาญจากทุกมุมโลกก็มารวมกันอยู่ที่นี่ การทำงานทุกขั้นตอนจะต้องประสานกันโดยไม่มีข้อผิดพลาดและด้วยความชำนาญและประสบการณ์นับ10 ปี พวกเขามั่นใจว่าใต้หัวเจาะที่อยู่ลึกลงไปนั้นจะต้องพบก๊าซธรรมชาติที่มีปริมาณมากพอในเชิงพาณิชย์อย่างแน่นอน และเมื่อครบกำหนดเวลา 14 วันของการทำงานกลางทะเล วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เมื่อเฮลิคอปเตอร์พาหนะสำคัญร่อนลงจอดก็เป็นสัญญาณว่าอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมง พวกเขาก็จะได้กลับไปสู่ความอบอุ่นของครอบครัว และอีก 14 วันพวกเขาจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง งานเจาะสำรวจยังคงดำเนินอยู่ต่อไป ผลงานของพวกเขาก็คือความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ